มีเรื่องที่ทำให้หลายคนบอกไม่สบายใจนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะคริสตศาสนิกชนที่จู่ๆเนี่ยเขาก็มีกลุ่มอดีตลูกศิษย์ของคริสตจักรแห่งหนึ่ง
ครับ
เขาออกมาแจ้งความเอาผิดกับทางผู้นำของคริสตจักรแห่งนี้ค่ะ ที่มีการบิดเบือนหลักคำสอนของศาสนา แล้วอ้างบอกว่าเนี่ยทุกคนนะมีผีอยู่ในตัวเองต้องทำพิธีขับไล่
ครับ
ลักษณะเนี่ยเหมือนเปิดเป็นลัทธิใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีการหลอกให้คนเนี่ยบริจาคเงินเพื่อไถ่บาปอีกด้วยนะคะ ตัวแทนของลูกศิษย์ก็เลยตบเท้ากันเข้าไปแจ้งความนะคะคุณผู้ชมเนี่ยผู้เสียหายมีทั้งลูกศิษย์มีทั้งอดีตครูนับ10คนนะคะ บางท่านก็อนุญาตยินยอมให้มีการเปิดใบหน้าได้เลยนะคะ
ครับ
ขอแจ้งความเอาผิดผู้นำคริสตจักรย่านบางนากรุงเทพหลังบิดเบือนคำสอนอ้างว่าทุกคนเนี่ยทำบาปมีผีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำพิธีขับไล่นะคะ แล้วก็มาหลอกเลยค่ะ
ครับ
บอกว่าเนี่ยต้องทำบุญบริจาคนะ เอาเงินเนี่ยไปไถ่บาปนี่ค่ะ แล้วก็เป็นภาพนะคะที่มีคนหลงเชื่อไปเข้าพิธีด้วยนายอานุภาพอดีตคนที่เคยหลงเชื่อเขาเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักคริสตจักรแห่งนี้ในช่วงที่โควิดระบาด แล้วก็ตัดสินใจร่วมเป็นสมาชิก
ครับ
จากนั้นก็พบพฤติกรรมมันแปลกๆนะคะ ประหลาด ช่วงแรกแจกถุงพลาสติกให้คนที่มาร่วมพิธี และบอกว่าผีเป็นลมให้อ้วกออกมาใส่ถุง
ฮะ
ต่อมาเริ่มพัฒนานะคะ วางมือบนศีรษะ บางคนกรีดร้อง โดยผู้นำพิธีบอกว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่ในร่างกาย ซึ่งก็เกิดจากการที่ทำบาป ถ้าหากบริจาคให้พระเจ้ามากก็จะหลุดพ้นค่ะ คุณอานุภาพบอกว่าตัวเองหลงเชื่อนะคะ บริจาคไปเนี่ยหลักแสนบาท หนักที่สุดก็คือคนที่ร่วมพิธีหลงเชื่อบริจาคไปมากที่สุดถึง 20 ล้านบาท ซึ่งเอาจริงๆนะคะ
ฮ ครับ
ในทุกศาสนาไม่ใช่แค่ศาสนาคริสต์เนี่ยไม่มีหรอกค่ะ การมาชวนคนบริจาคทีละเยอะๆหรือมากำหนดจำนวนเงินทองให้คนมาทำบุญกัน
ใช่ หรือบางทีหลายๆคนก็บอกว่าบริจาคตามจิตศรัทธา
ใช่ไม่ใช่ว่าทำมากได้มากอย่างนี้ไม่ใช่เลย
นั่นน่ะสิครับ
เนี่ยค่ะก็เลยเขารู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้บิดเบือนหรือเปล่าแล้วก็ให้ดูภาพไปด้วยว่าไอ้พิธีกรรมที่ทำกันอยู่แบบนี้เนี่ยมันใช่ศาสนาคริสต์หรือไม่นะคะ
ครับ
ทีนี้ไม่ใช่แค่ชวนคนมาทำพิธีไถ่บาปกันอย่างเดียว มีการอ้างบอกคริสตจักรแห่งนี้เปิดโรงเรียนเถื่อนนะคะ เก็บค่าเทอมเนี่ยนะคะ เดือนละ 15,000 บาท อ้างว่าหลักสูตรที่สอนเป็นหลักสูตรจากสหรัฐอเมริกา แต่พอเด็กจบมากลับไม่สามารถเอาวุธไปใช้ศึกษาต่อได้ อยากให้กระทรวงศึกษาธิการมาตรวจสอบนะคะ เรียกร้องให้สหกิจคริสตจักรแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลศาสนาคริสต์เข้ามาตรวจสอบ ยับยั้งคริสตจักรแห่งนี้ในการทำพิธีลัทธิความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่อยากให้ผู้ที่เปิดใจรับศาสนาคริสต์ต้องรู้สึกผิดหวังหรือได้รับคำสอนที่บิดเบือนจากพระเจ้าค่ะ
ว่าการที่คนเรามีนิสัยไม่ดีบางเรื่องหรือเสพติดบางอย่างเป็นเพราะผี อย่างเช่นคนนี้เป็นคนขี้โมโห ก็จะมีวิญญาณความโมโหอยู่ข้างใน คุณก็ต้องขับผี บางคนขี้โกหกขี้ลักขโมย ก็มาขับผี อันนี้ผมไม่ buy idea เพราะว่าผมรู้สึกว่าบางเรื่องมันเป็นนิสัยที่ต้องแก้ ไม่ใช่ผีที่ต้องขับ ไอ้โบสถ์เก่าที่ผมเคยอยู่ไม่ได้สอนแบบนี้นะ ทุกครั้งเขาไม่เคยบอกเลยคุณต้องถวายเท่าไหร่ และอย่างโบสถ์นี้บอกได้ว่าการให้พระเจ้าคือ10ลด10ลดคือ 10% ของเงินที่เราได้รับแต่ละเดือน ผมรู้เลยว่าครูทุกคนไม่มีใครจบครู มีคนเดียวที่จบครูเด็ก แต่เด็กนะมีตั้งแต่อนุบาลยันม.ปลาย แล้วการสอนก็ไม่มีรูปแบบในการที่จะจัดการให้เด็กได้รับความรู้ที่เขาเหมาะสมจะได้รับก็ไม่มี หลักสูตรที่บอกว่าเป็นต่างชาติต่างประเทศก็ไม่ใช่ ถ้าคุณจะเอาหลักสูตร
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราคุณผู้ชมครับลงไปตรวจสอบปรากฏว่าพอลงไปตรวจสอบคุณผู้ชมเขาบอกเลยเป็นตึกฮะตึกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตึกเนี้ยเป็นตึกเอกชนปิดครับแล้วก็ล็อกประตูไปเรียบร้อยแล้วทีมข่าวก็เลยเดินทางไปยังโรงเรียนคริสตจักรแห่งนี้นะครับนางสาวแมรี่ผู้ดูแลสถานที่บอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนเป็นเนอร์เซอรี่เด็กและคลับสำหรับทำกิจกรรมให้ความรู้เด็กเท่านั้นใช้วิธีการแบบ homeschool นะครับมีพี่เลี้ยงในคลับเป็นคนสอนและประสานกับสถาบันกวดวิชาต่างๆมาให้ความรู้เมื่อถึงเวลาก็ทำการสอบเทียบวุฒิการศึกษาที่ผ่านมามีเด็กในความดูแลเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศก็หลายคนครับส่วนพิธีกรรมไล่ผีเป็นพิธีตามหลักคำสอนของคริสตจักรและคัมภีร์ไบเบิลซึ่งเธอทำพิธีไล่ผีแล้วชีวิตดีขึ้นครับเธอเชื่อแบบนั้นนะยืนยันว่ามันไม่ใช่การหลอกลวงให้คนหลงเชื่อหรือว่าเรียกเก็บเงินซึ่งการบริจาคก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนไม่เคยมีการบังคับครับ
ไม่เคยบอกว่าเราเป็นโรงเรียน ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นตรงกับกระทรวง มันต้องมีการจดแจ้งกับสช แต่อันนี้เราไม่ใช่โรงเรียนเลย เราเป็นเหมือนคลับ เป็นเหมือนชมรม ตอนแรกๆก็ยอมรับว่าตัวเองก็มีความสงสัย แต่พอลองเปิดใจแล้วได้ลองพิสูจน์จริงๆ แล้วก็บวกกับผลลัพธ์ชีวิตของพี่ที่มันดีขึ้นจริงๆอ่ะ พี่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าแบบ ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำครอบครัวพี่
ถ้าฟังคือเธอก็ยังเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เธอเชื่อแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งทางฝั่งนางสาวแมรี่ให้ความเป็นธรรมว่าเขาก็ได้ชี้แจงแต่เขาบอกถ้าหากจะมีใครมาตรวจสอบก็ยินดีเหมือนกันนะคะ
ก็ ให้ความเป็นธรรม ครับ
ก็เปิดนะคะว่าถ้าจะมาตรวจสอบคริสตจักรก็ยินดีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้กังวลด้วยค่ะ ที่กลุ่มลูกศิษย์เก่าที่เคยมาอยู่ที่นี่จะมีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้าอยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้เราให้ตำรวจเขาตรวจสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ